เรียนประธานสภาที่เคารพ ดิฉันญาณธิชาบัวเผื่อน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตสาม พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาปรึกษาหารือในสภาแห่งนี้ เป็นจำนวนสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนฝากดิฉันมาหารือ ก็คือเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ระบาดหนักนะคะ โทรหาวันละ สามสี่ รอบ ดิฉันเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนในที่นี้ก็คงจะเคยโดนกันบ่อยๆค่ะ บางทีก็วันละหลายๆครั้งหลายๆเบอร์นะคะ มักจะมาพร้อมอุบายใหม่ๆ ที่เน้นความซับซ้อนและสร้างความตกใจค่ะ บางคนตั้งสติทันก็รู้เท่าทัน บางคนตั้งสติตั้งสติไม่ทันก็ถูกหลอก บอกข้อมูลส่วนตัวโอนเงินจนหมดบัญชีเดือดร้อนไปตามๆกัน จึงอยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ ขอหารือไปยังกระทรวง ดี อี และตำรวจไซเบอร์ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นปัญหาที่ เอ่อเดิมๆเลยค่ะ ที่เคยหารือในสภาแห่งนี้ไปแล้วหลายครั้ง แต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆเลยนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของช้างป่าทำร้ายชาวบ้านและ ทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบสี่ปีที่ดิฉันทำงานมาจนจะหมดวาระแล้วนะคะ มีสสหลายท่านนำปัญหาเรื่องนี้เข้าสู่สภา มีการตั้งญัตติในสภาไปแล้ว และมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญและรายงานต่อสภาไปแล้วด้วยค่ะ แต่ปัญหานี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ก็เหมือนจะนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นนะคะ ไม่มีนโยบายการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่เผชิญปัญหาตามลำพังค่ะ จากการรับฟังปัญหาในพื้นที่นะคะ ชาวบ้านต้องการให้เจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ออกมาช่วยเฝ้าระวังช้างป่าค่ะ ที่ผ่านมามีการออกมาช่วยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องการให้หน่วยงานต้นสังกัดค่ะ ก็คือฉกนยจังหวัดจันทบุรีนะคะ ออกคำสั่งอย่างเป็นทางการเป็นหนังสือมานะคะ เพื่อความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ เพราะว่าเป็นการทำงานนอกภารกิจนะคะ จึงอยากหารือไปทางหน่วยงานเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรีและขอหารือไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้าเป็นไปได้สมัยหน้านะคะ ขอเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ